ปปชเนี่ยเป็นพื้นที่ของสุรเชษฐ์หักพานเพราะว่าเขาสนิทกับพลตำรวจเอกวัชรพลแล้วเขาก็สนิทกับคุณสุภาปิยจิตติท่านผู้ชมจำได้ไหมท่านสุชาติตระกูลเกษมสุขพอท่านได้เลือกเป็นกรรมการปปชแล้วเนี่ยท่านเป็นคนแข็งใครขอให้ท่านช่วยหรือใครขอให้ท่านช่วยกระทืบคนโน้นคนนี้หรือช่วยทางตัวเองเนี่ยท่านไม่ยุ่งท่านว่าไปตามหลักฐานถ้าคุณจำได้เรื่องนี้ป่ะจู่ๆไอ้รุ่นน้องผมสำชัญศิริชาชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แม่มาจากไหนก็ไม่รู้มาด่าท่านสุชาติด่าว่าเป็นคนปปชที่ขาดคุณสมบัติผิดโน่นผิดนู่นผิดนี่ผมก็งงว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้ชูวิทย์มาเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเรื่องนี้มันมาเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเรื่องนี้ผมก็ได้เช็คมาว่าประวัติท่านสุชาตินี่ถูกต้องไม่ผิดเลยแม้แต่นิดเดียวเพียงเรามาบิดเบือนผมก็เลยต่อสู้ให้ท่านสุชาติทั้งนั้นผมไม่รู้จักท่านสุชาติไม่รู้จักแต่ผมเป็นคนที่ทนไม่ได้ถ้าคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วโดนกลั่นแกล้งผมก็ฟาดจนกระทั่งชูวิทย์ถอยแล้วก็มีอีกจู่ๆชูวิทย์แม่ออกมาด่าที่ตีแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโอ้ยด่าชิบหายหมดเลยผมก็งงเว้ยผมก็มีแหล่งข่าวผมเยอะก็เลยเช็คอ๋อเรื่องแม่งเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับจำเรื่องไอ้ตู้เห่าได้ไหมไอ้จีนเทาที่สน.ทุ่งมหาเมฆเขาจับแล้วในบัญชีทั้งหมดเนี่ยที่มีการโอนเงินและมีเกี่ยวข้องกันเสือกมีของเจ้าแม่เว็บพนันมินนี่มีใครคนหนึ่งไปขอให้สุชาติทิติสว่างดึงเรื่องกรณีมินนี่ออกซะทิติเจ้าไม่ยอมพอไม่ยอมก็เลยเกิดกระบวนการฟาดหัวฟาดหางกระทืบไอ้เจ้ามาจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ท่านผู้ชมเข้าใจยังว่าทำไมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแม่งโดนชูวิทย์และทำไมท่านสุชาติก็โดนชูวิทย์ท่านผู้ชมเข้าใจยังตอนนี้สุรเชษฐ์หักพานมีสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นนายหน้าเดินเรื่องให้ทุกเรื่องมีทนายเอกมหาสวัสดิ์รับงานมาปกป้องโจ๊กถึงขั้นเรียกว่าเทพโจ๊กจำไม่ได้เหรอมีสรยุทธ์ที่คอยรับคำสั่งจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้วก็มีผู้สื่อข่าวระดับอาวุโส 2-3 คนในเนชั่นคอยรับงานมาจากรับจากใครก็ไม่รู้แต่ว่าเอามาเล่นงานไอ้แปะจากทิพย์ชัยจินดามันเป็นคนที่โชคร้ายที่ไม่มีใครเพราะว่ามันไม่ได้ไปซื้อสื่อมวลชนที่ไหนมันคบทุกคนด้วยความจริงใจมีแต่ผมคนเดียวที่เห็นว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมผมต้องออกมาชูธงโต้กระแสทวนอยู่คนเดียวเลยแล้วผมก็ไม่กลัวด้วยก่อนจบเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับผมจะฝากถึงคุณสุรเชษฐ์คุณต้องดูคลิปนี้แน่นอนผมไม่ได้กลัวคุณนะคุณสุรเชษฐ์คุณอยากฟ้องผมกี่คดีฟ้องไปเลยมีปัญญาฟ้องฟ้องไปเลยไม่เป็นไรผมสู้คุณทุกคดีแล้วสู้ถึงศาลฎีกาด้วยผมไม่กลัวมึงผมไม่กลัวมึง